สวัสดีครับ ผมคาจากช่อง colaclass นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำรีวิว Stalker ร่างทองกันนะครับทำไมถึงเรียกว่า Stalker ร่างทอง ก็เพราะว่าเราใส่อุปกรณ์เป็นเซ็ตทองนะครับทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อมัฟรองเท้า แล้วก็เซ็ต Shadow นั่นเอง และเดี๋ยวผมก็จะมาให้ดู status ด้วยนะครับว่าผมอัพอะไร Stalker ตัวนี้นะครับก็เป็น Stalker ที่ผมใช้ในการฟาร์ม map ข้างนอกนะครับมากที่สุดเลยก็ว่าได้ มาเริ่มกันเลยครับ หมวกนะครับผมใส่เป็นหมวก Red Commando นะครับหมวก ห้า นะครับ คุณสมบัติของมันก็คือ เอ ที เค บวก สิบห้า นะครับ ฮิตบวก สามสิบ นะครับ และยังเพิ่ม damage กึ่งมนุษย์อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเราสวมใส่โดย rogue หรือ Stalker นะครับ ทุกๆการอัปเกรด หนึ่ง ขั้นนะ จะเพิ่ม damage ของ skill Backstep นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์นะ และเมื่อเราใส่หมวกนี้นะครับ กับแหวน Shadow Ring จะสามารถ auto skill Backstep ได้ด้วย เมื่อเราใช้ skill Flying Kick นะครับ แปลง่ายๆก็คือเรากด Flying Kick ปุ๊บ มันจะ Backstep ให้เราอัตโนมัติเลยครับ ยิ่งเราบวกเยอะๆนะครับ damage ของ skill Backstep ของเรานั้นก็จะมากขึ้น อ่า ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ แล้วผมก็ใส่เป็นการ์ด Strainer นะครับ ป้องกันอาการใบ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Def บวกหนึ่งอ่า เป็นรูปเป็นแมลงเต่าทองนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นปากนะครับ ในส่วนปากผมใช้เป็นปาก Deviling Balloon นะครับ เพื่อเพิ่มอัตราการ drop ให้กับการฟาร์มของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ อ่า ต่อไปเป็นดาบนะครับ ดาบ อ่า ผมจะอธิบายว่าดาบอะผมจะใช้อะไรบ้าง อาวุธนะครับ ให้ให้เราเปลี่ยนไปตาม map ที่เราจะไปฟาร์มได้เลยครับ แต่ที่เราใช้กันหลักๆก็คือดาบนี่ครับ ดาบ Blade Sword นะครับ ใส่เป็นสองเหมืองนะครับ อ่า เรามาต่อกันที่มัฟนะครับ มัฟเป็นมัฟทองนะครับ บวกเจ็ดตอนกิจสองปี ถ้าเกิดใครมีมัฟนี้นะครับ ก็เอามาใช้กันได้เลย เพราะว่ามันบวก เอ เอส พี ดี เรา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีบวกอีก ยี่สิบ ถ้าเกิดเรามีมัฟนี้นะครับ แล้วบวกเกิน ห้า ขึ้นไปนะครับ เราจะได้ เอ เอส พี ดี เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ การ์ดที่ผมใช้สวมใส่นะครับ ก็เป็นการ์ด Wonderman Card นะครับ ไอการ์ดนี้นะครับก็จะมีโอกาสไล่เลเวลหนึ่ง skill อุ้มมอนนะครับ แล้วก็ยังได้ free rate เพิ่มอีก ยี่สิบ หน่วยนะครับ ต่อมาครับ ส่วนตานะครับผมใส่เป็นหน้ากากโอดินนะครับ หน้ากากโอดินนะครับก็เพิ่ม damage ที่ทำต่อบอส สามเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Dex ตามค่า Strength ของเรา แล้วก็เพิ่มฟรีตามค่า AGI ของเรา เพิ่มโอกาสดูดเลือดตามค่า Vit ของเราครับ เพิ่ม M Def ตาม Int ของเรานะครับ แล้วก็เพิ่ม Hit ตาม Dex ของเรา ตาม base ที่เราอัพไปเลยครับ สมมุติว่าเราอัพ Strength ไว้ เก้าสิบเก้า ใช่ไหมครับ พอเราใส่หน้ากากโอดินมา เราก็จะได้ Def มาอีก เก้าสิบเก้า หน่วย อ่า แล้วถ้าเกิดใครอัพ luck เยอะๆนะครับ จะสามารถต้านสถานะผิดปกติ เช่นพวกติดพิษ ติด curse ติดใบอะไรพวกนี้ครับ อ่า ใครอัพ luck เยอะๆก็จะติดสถานะพวกนี้น้อยลงไป อ่า ต่อไปนะครับ เป็นเสื้อทองบวกเจ็ดของเรานั่นเอง เสื้อทองนี้เราได้ตอนกิจสองปีนะครับ อ่า ใครที่ทำไว้ก็เอามาใส่กันได้นะครับ คุณสมบัติของเสื้อทองนะครับ ก็คือ Strength บวกหนึ่ง Dex บวกหนึ่ง AGI บวกหนึ่ง แล้วก็เลือดบวกอีก ห้าร้อย เอส พี บวกอีก หกสิบ M Def บวกอีก ห้า นะครับ แต่เมื่อเราอัปเกรดถึงขั้น ห้า นะครับ เราจะได้ Def อีก สิบห้า และ Max เอส พี เราเพิ่มอีก ยี่สิบ เลยนะครับ เมื่อเราสวมใส่ครบเซตนะครับ ก็คือใส่เสื้อทอง muff ทอง รองเท้าทองนะครับ เราจะได้ เอ ที เค เพิ่มมาอีก ยี่สิบห้า หน่วยครับ ไม่พอครับ หากเราผลรวมของเราเกิน ยี่สิบเอ็ด ก็คือผลรวมตีบวกเนี่ยครับ สามตัวนี้เกิน ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ เราจะได้ เอ เอส พี ดี บวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม damage ระยะไกลอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ critical บวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ และลด Flicker Time อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ โห โหดนะ ผมว่ามันดีนะ ดีมากๆเลยครับ ไอเสื้อตัวเนี้ย การ์ดที่ผมใส่นะครับ ก็เป็นกุ้งแดงนะครับ เอ ที เค บวกอีก ยี่สิบห้า อ่า Def ลบห้านะครับ ใส่การ์ดกุ้งแดงเพื่อเพิ่ม damage ของเราครับ อ่า rogue ไอ Stalker สายเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องตีไวก็ได้ แต่เราขอ damage หนักๆไปเลย ผมก็เลยเลือกชุดนี้เป็นกุ้งแดงนะครับ ต่อมาครับรองเท้ารองเท้านะครับ คุณสมบัติของรองเท้านะครับ เอช พี Recovery เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอส พี Recovery เพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือรีเลือดรี mana เร็วนั่นเอง เมื่ออัปเกรดถึงขั้น ห้า จะสามารถเคลื่อนที่ไวนะครับ ได้ตลอดเวลาเลยนี่นะครับ อ่า เมื่อเราเราอัปเกรดถึงขั้น ห้า เราก็จะวิ่งไวครับ ก็ช่วยให้เราฟาร์มหา หามอนได้ไวยิ่งขึ้นครับ อ่า ที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ Shadow Ring นั่นเอง เมื่อเราใส่แหวนนี่ครับ จะสามารถ Back Step อัตโนมัติเมื่อเรา Flying Kick ได้เลย combo นะครับ หมวกกับแหวนนะครับ ใส่ข้างเดียวก็ได้ครับ แต่ว่าใส่สองข้างมันจะแรงกว่า คุณสมบัติของแหวน Shadow Ring นะครับ ก็คือจะสามารถ Auto Steal Coin ได้ตามเลเวลที่เราเรียนรู้ไว้นะครับ ทุกๆสอง base level ของเรานะครับ เพิ่ม damage ของ skill Back Step อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สมมุติว่าตอนนี้นะครับเราเลเวล เก้าสิบแปด ใช่ไหมครับ อ่า เก้าสิบแปด เท่ากับว่าเราจะได้ damage เพิ่มอีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใส่ Shadow Ring นะครับ สองวงก็จะได้ damage เท่ากับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในเลเวล เก้าสิบแปด นะ และนอกจากนั้นครับ เมื่อเราทำการโจมตีทางกายภาพจะมีโอกาสติด stun ตามเลเวลของ skill rate ของเราด้วยครับ ก็คือเรา Flying Kick ไป Back Step ไป มีโอกาสติด stun ด้วย ส่วนการ์ดนะครับที่ผมใส่ก็คือการ์ดนี่ครับ เป็นการ์ดเซตนะครับ การ์ดเซตนี้เขาเรียกว่าการ์ดเซตโจรนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่เราจะปลดเกราะ monster ได้ด้วยครับ จะเพิ่มความรุนแรงของ skill Back Step อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเกิดเราใส่รวมกันนะครับ การ์ดเซตนี้นะครับ บวกความแรงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แหวนสองวงนี้ เก้าสิบแปด ละ บวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยกว่าๆแล้วนะครับ และเพิ่ม strength อีก หก เอ จี ไอ บวกอีก สี่ นะครับ เมื่อสวมใส่โดย rogue จะลดปริมาณการใช้ เอส พี ลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นข้อดีของการเซตนี้เลยนะครับ และเหมาะกับตัว Stalker สาย Back Step อย่างมากเลย เพราะว่าเราต้องใช้ skill ในการทำ damage แล้วการ์ดเซตเนี้ยมันช่วยลดปริมาณการใช้ เอช พี ลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมากนะครับ อีกวงหนึ่งนะครับ อีกวงหนึ่งก็คือผมใส่เป็นการ์ดชิโนบิ เป็นการ์ดเซตเดียวกันครับ อ่า เอ จี ไอ บวกหนึ่งนะครับ มีโอกาสไล่เลเวลห้า Cooking ใส่ตัวเองเมื่อได้รับ damage นะครับ เป็นรูปนี้ครับ ชิโนบิ อ่า เสร็จแล้วก็เป็น costume นะครับ หรือ Shadow Shadow ส่วนหัวนะครับ ผมใส่เป็นหัวทองซูเปอร์ไซย่าให้เข้ากับธีมร่างทองของเรานั่นเอง ผมเลือกเป็น เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อเพิ่ม damage ของเรานะครับ ส่วนตานะครับ ก็ใส่เป็นแว่นดำ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ในส่วนปากผมใช้เป็นไปกรีดนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไว้กรีดของในการฟาร์มได้ จะทำให้เราฟาร์มได้อย่างไวมากยิ่งขึ้น อ่านอกนั้นครับเป็นเซต Shadow ทองของกิจกรรม สอง ปีนะครับ ที่แจกมา ใครใครที่ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้เขายังมีกิจกรรมทำ Shadow ดำอยู่นะครับ ให้เราไปทำการทำ quest ทำกิจกรรมเพื่อรับ Shadow ดำได้นะครับ เพราะสิ่งที่เราจะต้องใช้สำหรับ Stalker สายนี้ก็คือนี่ครับ โล่ดูด เอช พี ซึ่งจำเป็นมากครับ อันเนี้ยต้องบวกสี่ด้วยนะ บวกสี่หรือหรือบวกห้าประมาณนี้ครับ ซึ่งผมใช้เซตนี้ฟาร์ม แทบจะไม่ต้องปั๊มเลย น้อยมากครับที่เราจะได้ปั๊ม ส่วนมากก็คือเรียกว่าอมตะเลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดใครยังอยากดู map map ที่ผมฟาร์มลองไปดูในคลิป ในคลิปที่ผมทำฟาร์มฟาร์มเงิน ร้อย เอ็ม ก็ได้ครับ ซีรีส์นะ อ่า ที่เราจำเป็นเลยก็คือตัวนี้ครับ โล่ แล้วก็ปีกดูด เอช พี ครับ หนึ่งชิ้น เป็นปีกคีรินนะครับ เอาไว้ดูด เอช พี อ่า มันจะช่วยให้เราดูด เอช พี ได้ดียิ่งขึ้นครับ Stalker ตัวนี้ครับ ใช้ไปฟาร์มใน map หลายๆ map เรา one hit ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตะลุงขี่เมฆ แมกมาแลบหนึ่งประมาณนี้ครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับอาวุธด้วยนะครับ แต่ละ map ที่เราทำไป อย่างเช่นตะลุงขี่เมฆให้เราใช้เป็น หนึ่งวัว หนึ่งไข่ปิโกะนะครับ เราก็จะ one hit ได้สบายเลย แล้วก็แลบหนึ่งเราจะใช้เป็น สองเหมืองนะครับ ก็คือดาบเล่มนี้ ส่วนแมกมานะครับ ให้เราใช้เป็นเป็นมีดครับ เป็นมีดทองก็ได้ครับ บวกเจ็ดที่เราทำตอนกิจกรรม สอง ปีนะ ยัดการ์ดแมงแดงก็ได้ครับ เราจะ one hit one hit มอนตัวเล็กๆอะครับ ได้หมดเลย ได้ สาม ตัวนะ ก็คือคาโฮ แล้วก็ลูกไฟ แล้วก็คาวไฟ ที่ drop drop ขยะแพงๆ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของ status กัน Stalker สายนี้ครับ ควรอัพ strength เก้าสิบเก้า เลยเพื่อเพิ่มความแรง ให้เราปิดมอนไว เน้นปิดมอนไวนะครับ อ่า แล้วก็ AGI สัก แปดสิบ หรือใครจะอัพ เจ็ดสิบ แล้วไปลง INT ลง VIT เพิ่มก็ได้ครับ แต่ของผมอัพไปแล้ว แปดสิบสองไง แล้วก็ VIT ผมอัพแค่ ยี่สิบห้า เองนะ แล้วก็ INT สิบเจ็ด ครับ DEX ผมลงไป สามสิบ ในช่วงเก็บเวลตอนแรกๆ Luck สิบหก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจ Stalker หรือว่าอยากจะเอาไปเป็นแนวทาง ก็ลองเอาไปปรับปรับเปลี่ยนดูนะครับ อาจจะไม่เป๊ะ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 ตามนี้ก็ได้ครับ บางคนอาจจะใช้เป็นเสื้อกล้ามเกงในก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครไม่มีชุดทองนะ ก็เป็นกล้ามเกงในสามสเต็งก็ได้ครับ เพื่อเพิ่มความแรงกับมันนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องโคล่าคลาสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ